หุ่นพยนต์ไก่เป็นพญาไก่ดำนะคะ เป็นพาหนะของพญานาคสายสีรุ้งนะคะ แล้วก็ท่านเนี่ยจะเด่นในเรื่องของการขจัดภัยคุ้มภัยสำหรับผู้ที่คอยคิดร้ายด้วยวาจานะคะ คือถ้าถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าพูดคำไม่จริงนินทาว่าร้ายใส่ร้ายต่างๆ ให้เราเสื่อมจากลาภจากทรัพย์ จากบริวาร แล้วก็ชื่อเสียงของเราก็จะเสียด้วย อันนี้ก็ จะต้องบูชา ท่านพญาไก่ดำนะคะ ซึ่งท่านก็จะเป็นลักษณะของพระโพธิสัตว์นะคะ สามารถลงโทษลงทัณฑ์ผู้ที่กระทำกรรมด้วยวาจานะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่กระทำกรรมหนักด้วยวาจากับผู้ที่มีพระคุณพ่อแม่หรือว่าผู้ที่ทรงศีลทรงสมาธิสมาบัติแปดหรือว่าผู้มีบารมีมากๆอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ได้รับกรรมน่ะ ตามทันแบบเร็วติดจรวดติดจรวดนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าพูดอะไรเขาก็ไม่เชื่อ แล้วก็เหมือนกับว่ายิ่งว่ายิ่งเข้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องของกรรมตีกลับนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับหุ่นพยนต์ไก่นะคะ